เพิ่นว่า ไผล่ะว่า <laughs> เพิ่นว่าหนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่น้องป้องเคิง สวัสดีพี่น้องป้องกก สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้เดินทางมาตั้งแต่ศรีสะเกษ จนมาฮอดอำเภอเพ็ญพี่น้อง ออกจากโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านพัก ตั้งแต่เที่ยงครึ่งพี่น้อง เดี๋ยวนี้กะเวลา 4 โมง 5 นาทีพี่น้อง ใช้เวลาแล่นอยู่ 3 ชั่วโมงกว่าๆ ไลฟ์สดมานำทาง ก็เลยว่าเอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ สิเข้าบ้านเข้าช่องแล้วพี่น้อง สิเข้าบ้านแล้ว อันนี้ก็อยู่ทางอำเภอเพ็ญ ทางแวะเข้าบ้านนี่ละ เส้นไปเตาไห พี่น้องอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวยายจื้นก็เข้าเส้นนี้เด้อ แล่นเส้นบ้านดุงมาสุมเส้า หรือว่าจากสุมเส้าสิไปเส้นบ้านดุงไปอยู่ซ้ายมือพี่น้อง เขียนคำว่าเตาไห แล่นนำทางมาโลดพี่น้อง แล่นนำทางมาเรื่อยๆ ถามว่าบ้านหม้อไปทางใด เขาเจ้าก็สิบอกไปอีก ไปฮอดสี่แยกเตาไหนี่เลี้ยวขวาเด้อ แล้วก็แล่นนำทางไปฮอดมันสิมีป้อมตำรวจ เลี้ยวซ้ายบัดนี้ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ฮอดในบ้านหม้อแล้วก็ถามว่าไสเฮือนยายจื้นอยู่ไส อยู่หั่นอยู่นี่ แต่เพิ่นบ่อยู่เฮือนดอก เดี๋ยวนี้เพิ่นไปอยู่ท่งอยู่ท่า เพิ่นก็สิว่า <laughs> ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันอยู่ท่งอยู่ท่าพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินปลานำกัน หรือว่าสิไปพักผ่อนหย่อนใจ ถามข่าวถามข่าว สิเอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เจรจาพาทีกันพี่น้อง ไปนำทางจังซี่ละ ถือว่ามื้อนี้หาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ของหนึ่งไลฟ์สด ประมาณชั่วโมงกว่าบ่ เกือบ 2 ชั่วโมงนี่แหละพี่น้อง มีคนเบิ่งอยู่ 10 คนบ่สูงสุด แล้วก็บอกเลขเพิ่นไป ถืกบ่ถืกก็อยู่ที่ดวง เพราะว่าฝันได้คักฝันได้แน่ ฝันว่าไปซื้อเลขตัวนี้แหละ บ่บอกทางยูทูบพี่น้อง แม่จื้นบ่บอกทางยูทูบ แม่จื้นบอกทางไลฟ์สดไปแล้ว ถือว่าพี่น้องได้เห็นคลิปแม่จื้นซุมื้อซุมื้อพี่น้อง จะพยายามเอามื้อละคลิปสองคลิปไปเนาะ อย่าเอาหลายเลยเถาะ ผู้เพิ่นได้หลายก็ให้เพิ่นเฮ็ดไปซะ จักสิเอาอีหยังให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่า แสดงว่าฝนตกแฮงเติบ นี่ละ นี่ละพี่น้องทางเข้าบ้าน เดี๋ยวฮอดเตาไหก่อน สิกลับกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งว่าแยกหม่องใด อ้าว นี่เข้าเตาไหแล้ว นี่ละจ้า นี่ละจ้า พี่น้อง บ้านเตาไหเนี่ย พี่น้องเห็นไฟเหลืองๆ แวบๆๆ นั่นบ่ นั่นละ โอ้ย หน้ารถข่อยคือผู้ฮ้ายแท้วะ มันบ่ได้ล้างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิล้างรถอยู่ดอก เบิ่งความสกปรกไปซะก่อน นี่ละ ฮอดหม่องนี้เลี้ยวขวาเด้อพี่น้อง หม่องหลักกิโลนี่ โอ้ รถเลี้ยวไปได้ก็ยังหมุนออกมาอยู่เนาะ สูก็ได้ ว่ากันไปพี่น้อง วันนี้วันพุธ แสดงว่าตลาดเตาไห ก็อยากหยังจั่งมาหาไปกิน แม่ยายจื้นได้หอยแครงแล้ว นี่ละพี่น้อง ทางเข้าบ้านแม่ยายจื้น พู้นอาดลาด อาจสิบ่ดีปานใดพี่น้อง ก็พอแล่นได้ ก็บ่ถึงกับว่า โอ้ หญ้าเขียวชอุ่มดีแท้วะ ไปจากบ้าน 10 มื้อ แสดงว่าฝนตกแฮงเติบ ซุมื้อคนออกมาอยู่ท่งอยู่ท่าเบิดพี่น้อง พุ้นน่ะ เปลี่ยนแก๊สไว้อยู่นี่ นี่ฝายหม่องนี้แม่ยายจื้นเคยมาซีดเบ็ดอยู่นี่ ถือว่าใหญ่ดอก มันเป็นน้ำห้วยหลวง น้ำน้อย ทางเข้าบ้าน สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปฮอดท่งไฮ่ท่งนาพุ้นละ ทันได้ค่ำดอก เขาอยากหยังให้มาซื้อกินเอา อยู่ในอยู่พี่น้อง แต่ว่าหนทางสะดวกสบาย เส้นนี้ฮอดอำเภอเพ็ญพุ้นเด้พี่น้อง ก็บ่ถึงกับว่าอยู่ในคักดอก เป็นบ้านทางผ่านถนน รพช ที่เพิ่นเฮ็ดไปทางอำเภอพุ้นล่ะ เข้าบ้านดุงก็ได้พี่น้อง เส้นนี้ ลัดออกไปบ้านดุงก็ได้ ว่าแต่มันแล่นสะดวกสบาย นี่อำเภอเพ็ญแยกซ้าย บ้านดุงแยกขวา ไปได้คือกันพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้อนุมัติ อบต. บ่ คือบ่แล่นเรื่องมาเฮ็ดหนทางให้แน่นอนะ ทางอื่นเขาเจ้าเฮ็ดเบิดแล้วเด้ แต่ว่าทางเข้าบ้านหม้อนี่ เป็นหลุมเป็นบ่อคือเก่าพี่น้อง ห่างจากถนนเส้นทางสุมเส้าบ้านดุงก็สิอยู่ประมาณ 2-3 กิโลได้บ่ 3 กิโล ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง บ้านหม้อล่ะนี่ บ้านแม่ยายจื้น บ้านหม้อ ตำบลเตาไหนี่ล่ะ แต่แม่ยายจื้นบ่ได้เข้าในบ้านเข้าเฮือนเด้ มื้ออื่นจั่งสิมาตรวจสอบน้ำปลาร้า มันเหลือจักแพ็ค มันสิได้เคลียร์เพิ่น ออกนอกหมู่บ้านไปพี่น้อง ออกนอกหมู่บ้านไปก็สิพู้นล่ะ ออกไปทุ่งนาหม่องแม่ยายจื้นอยู่ทุ่งอยู่ท่าพุ้นล่ะ นี่หม่องลูกหม่องเต้าเรียนหนังสือ แม่ยายจื้นมาอยู่นี่แก่ 20 กว่าปีแล้วพี่น้อง ออกนอกทุ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ คันสิมาเล่นนำแม่ยายจื้น โทรหาก็ได้ เบอร์โทรก็ 0828505759 หลุมพี่น้อง หลุมหลายพี่น้อง หลุมหลาย มาเยี่ยมมายามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะทางออกไปนาหม่องแม่ยายจื้นอยู่ ออกจากบ้านมาก็ประมาณบ่ถึงกิโลพี่น้อง 500 เมตร นี่ เลี้ยวขึ้นไปทางนี่ล่ะพี่น้อง เลี้ยวขึ้นไปทางสายไฟนี่ล่ะ ลงมานี่ มาฮอดมาเห็นสายไฟ นี่เด้อ เลี้ยวขวา บ่ไกลพี่น้อง ประมาณ 100 เมตร เข้าไปนี่ โอ้ย สิได้หาหยังมาค้ำสายสัญญาณขึ้นแล้วแล้วนี่ หานั่นหานี่จังได๋ก็ขาดอีก ติดเน็ตแล้ว เฮ็ดย้อนไว้เนาะ นั่นพี่น้อง นี่ นี่ อยู่ขวามือนี่พี่น้อง อยู่ขวามือนี่ เมียเจือนออกมาอยู่ท่งอยู่ท่า นี่ โอ้ เพิ่นมาถมหลุมหม่องนี้ตัวนี้ <laughs> โอ้ เถิบรถกันแล้วพอดีเว้ย บังแดดบังฝนพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง อยากนอนได้บัดนี้ มาฮอด จักสิหลับบ่หลับได้บัดนี้ มาฮับข่อยแหน่เฒ่า มาฮับข่อยแหน่ โอ้ย นั่งยิ้มปูยิ้มปุยแต่เนาะ กานต์ชัยเอ้ย เบิ่งเด้อ โอ้ โค้งจอหนังก็นอนเอเลียดอยู่นี่ โอ้ ฝนตกแฮงเติบตัวนี้ เฒ่า มาฮับข่อยแหน่ โอ้ย เมื่อยเด้ เฮ็ดหัวกันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็พอดีหม่องจอดรถจอดลา ช่วงนี้เอารถอีแต๊กไว้ก่อน เดี๋ยวสิเอารถอีแต๊กออกไปทางพุ้น แล้วก็จั่งเอารถใหญ่เข้ามานี่ มันตากแดด ที่แรกบอกเฮ็ดว่าสิเฮ็ดสองห้อง จักแล้วบ่อยู่เนาะ
เดี๋ยวจังอันนี้มาสิก็ได้เขา
บ่ ที่แรกนั่นข่อย
เนาะ จะเฮ็ดหม่องสิ
เฮ็ดสองห้อง มันบิดรถอยู่ นี่ ความกว้างรถกะสิโคเนี่ยจักหน่อยนะ เฮ็ดสองห้อง อันหนึ่งใส่ เอาอันตุ้ยแต๊ก เอาหัวรถเข้ามา ก็จะว่าก็ยาว ยาวมันก็สิได้เฮ็ดอีกห้องหนึ่งหั่นละ อันหนึ่งไว้รถอีแต๊ก อันหนึ่งไว้รถอันใหญ่ เออ คู่ปรับรถเนาะ
แนวมา
เอา สวัสดีพี่น้องแน่นี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า จ้า อุ้ย แม่บ้าน
เหื่อแตกเหื่อแตน ลกหญ้า
นี่ ม้างเทิบเก่าออกพี่น้อง เพราะว่ามันรั่ว ฝนตกมา หลบแดดหลบฝนบ่ได้ดอก ก็เลยเฮ็ดบังแดดบังฝน เอาสังกะสีเฮ็ดเอา เอาสังกะสีมุงบาดนี้ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา
โอ้ย ขี้ตมขี้ดินเหนียว
หลังคารถ โอ้ หลังคาไก่ คอกไก่ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นสังกะสีแล้วบาดนี้ เดี๋ยวดับรถจักคราวก่อนพี่น้อง รถแล่นมาไกล จะเฝ้าดับไว้เพิ่นว่า เออ ดับรถจักคราวก่อน
นี่บ้านได้ซักก่อน
แม่น
หารองเท้า
รองเท้าอยู่ในอันถุงพี้ข้างหลังพี้ ที่แรก นี่อันเจ้าว่า นี่อันว่าอย่าไปรบกวนต้นไม้ต้นไรเนี่ย เขาว่า เอามันมาตกนี่ ตกนี่ เขาว่าเฮ็ดเป็นสองห้อง
สองห้องมาทางพี้บ่
แหงนคือกันนั่นล่ะ เดี๋ยวบ่ยากหรอก เดี๋ยวต่อใหม่ อีกจักสามต้น สังกะสีอีกจักแผ่นล่ะ ไปหาซื้อสังกะสีตำหยังก็ขึ้น ตำหนิบ่
นี่กาแฟอีหยังอีกบัดนี้ โอ้ย ฝนมาเลือดเทือเข้ามาแฮง ฝนมากับลม นี่สเปรย์
มื้อใด มื้อนี้บ่
เออ
ตกอยู่
ฟ้าลงเฮียนปู่จานเสงว่าซั่น
อ๋อ ลงอีกแล้ว
ฟ้าลงกลางเฮียนเลยเด้ กลางเสาเลย ให้ดูคนบ่เป็นหยัง
พุ้นน่ะ ดอกไม้สวยงาม
ปลั๊กไฟหมุนหมดบ่ซั่น
เอาน้ำเอาหยังให้นกเขาบ่ล่ะ รถคือบ่เอาเขามาไว้ในโฮมรถนั่นลูกน่ะ เกิบก็บ่ได้ บ่ อันร้านขายเกิบ
ทักไปสั่งเขาแล้วอะ หอยอันนั้น หอยน้อย
ร้านขายเกิบอยู่สุมเส้าเขามาเฮ็ดเป็นร้านขายอัน พวกอัน อิหยังอะ อุปกรณ์ก่อสร้างพวกอิหยังนี่ล่ะ
ร้านเกิบเนี่ยนี่เหรอ
ร้านเกิบอยู่เลาะๆ ธนาคารแหม
คือเป็นตะมุนไว้แท้เป็นสิ
มุนจังได๋
จักแล้วเป็นตะฮ้างไว้แท้
ฮ้างจังได๋พุ้นน่ะ มาตรฐานเหล็กอย่างดีตั๊ว ซื้อซุ่มมาขังไก่น้อยพี่น้อง น้ำปลาร้าฝาแดงไปเบิด
นี่ยังเขาฝากบ่เนี่ย
เออ เขาเจ้าให้หน้าฮ้าน เหลือตั้งแต่สีน้ำเงินกับสีเขียว
พวงมาลัยหน้าฮ้าน <laughs> โยม พวงมาลัย
เอาพี่น้องจ้า เอาไว้ส่ำนี้เนาะ จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สิเป็นคลิปแบบนั้นพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม สิเป็นคลิปแบบนั้นพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่เจินมาตั้งแต่ศรีสะเกษ ได้นอนหน่อยเมื่อย เออ เดี๋ยวจั่งพบพ้อกัน โอ้ น้ำสา น้ำหลายขึ้นกว่าเก่า แต่ว่าบ่ใสพี่น้อง น้ำมันขุ่น เอาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์พร้อมกับสับกระดิ่ง แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ให้กำลังแรงใจกับยายจื้น ลำเพลิน OFFiCIAL เด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากัน ให้พี่น้องเบิ่งบริเวณรอบๆ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วล่ะ บัดนี้ก็สิได้พักผ่อนหย่อนกายอาบน้ำอาบท่า เอาก่อนจากกัน ภาษาอีสานวันละคำคือเก่าล่ะพี่น้อง ภาษาอีสานวันละคำมื้อนี้เสนอคำว่าจอกหลอก คำว่าจอกหลอก มันบ่เป็นตรงโลงเด้ เนี่ย ภาษาอีสานวันละคำ ตรงโลง จอกหลอก จอกหลอกนี่คือเป็นฮูน้อยๆ พี่น้อง เป็นฮูจอกหลอก คือจั่งจอกนี่ล่ะพี่น้อง คือจั่งแก้วกินเหล้านี่ล่ะ
เออ สติกเกอร์พร้อมกัน
เขาเอิ้นจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ จอกหลอก เอ้า พบพ้อกันใหม่ พบพ้อกันอีกคลิปต่อไป คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ